กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนนะครับผมพบกับพวกเรานะครับ เปลี่ยนจากสามหำลำซิ่งนะครับเป็นสี่หำลำซิ่งนะครับ
ไอ้
วันนี้เราจะมาเล่น
สี่ครับ
<laughs> เราจะมาเล่นเกรียนๆนะครับ คือจะมาแต่งตัวเป็นบอทนะฮะแล้วก็ไปลุยใน BR นะครับ มาดูว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะ ถ้าเห็นพวกเรานะครับ ในชุดนี้ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ Let's go บ้านเหรอ เนี่ยเลย
เราจะไปเช็คสุขภาพกัน
เหมือนจะมีตี้มาอีกแล้ว มันตึงอยู่นะเนี่ย มาความเสมอ เกาะสาม สวย อะดรีนาลีนช็อตนาว
Using adrenaline shot now.
เอ้ย ไม่ตายสิ ทำไมมีแต่ Assault Rifle วะ LMG
Engaging the enemies. Enemy down.
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
Grenade here.
ไอ้ตองเก้าแม่งเล่นดีด้วยนะ
อุ้ยฮึกเหิมแล้วตอนเนี้ยเจอคนดังว่ะคนดังคนดังไม่ดังหรอกไอ้สัตว์เรียกไม่ยับเลยคนดังแบบนี้ ไหนล่าเลยทีเนี้ยออกล่า
ตีน
หัวคงยังไม่ได้อัพ skill นะ
เอาละ
Nope.
โห พร้อมใจกันจัด
Airdrop เลยก็ได้นะ เอ้ยตรงนี้ตรงนี้โอเวอร์กาวโอเวอร์เออ
ตรงนี้มีบอทอยู่ยิงดิ
โคตรเอา
ไม่โดน เฮ้ย มันเด้งไก่จังวะ
Engaging the enemies.
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ได้เฉย
มันจะฆ่า
Enemy down.
โอ้ยไม่มีกระสุน
ขึ้นโกโก้
ไม่มีกระสุนขาวเลย
ไม่มีเหมือนกันผมมีอยู่75นัดอะ
<laughs> อันนี้คือไม่มีเลยอ่ะแบบ ในรังเพลิงแค่26นัด
airdrop ก่อนก็ได้นะ
รถ
ก็เหรอ
มีรถวะมีคนขับรถ มีคนขับมอเตอร์ไซค์
ปล่อยไปก่อนไปก่อน
ฉีกไปทางนู้นแล้ว
มี
รถมารถมา
มีรถ
เอ้า
โอ้ย
ระวังระวังไอ้ดับครับ
airdrop ทับตาย
ใครไอ้ดอกทับตายอ่ะ
อะไรวะ
เอ้า
ไม่รู้ลงยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยเมื่อกี้ ยังไม่ได้กดโดดไม่ได้กดอะไรเลย
พี่ใครจะเอากระสุนขาวมาแบ่ง
ตายเฉย
เนี่ยกระสุนขาว
โอเคขอบคุณครับได้ปืน อันนี้
มีอีกป่ะมีอีกป่ะมีอีกป่ะ
ก็ยังชั่ว มีอะไรหรือ
ขาว
มี100กว่านัดเนี่ยเอา
ตลกวะ
190นัด
เหี้ย แม่งตายแบบงง
ลาก
Airdrop is coming.
เดี๋ยวเราเข้าเกิดก่อนก็ได้พี่อีกกี่นาทีอะ
อยู่เฉยเฮ้ยเอ้า แตกเพื่อนมาไงวะเฮ้ยตะกี้
ๆอยู่ข้างหินอะ
ปี ร้อยแตก
แตกไปดีสัตว์
ไปคุยกับลากมะม่วงไอ้หน้าหีไป
พี่เก็บไปนี่หน่อยเก็บไปนี่หน่อยเก็บที่สิ่งให้หน่อยที่ศพอะ
ดาวปะดาวดิ
อยากได้ perk สไลด์ยานี้เยอะเลยเนี่ยมาเอาไหมใครจะเอาไอเนรีเนี่ย
ผมแบ่งผมนะ
รถมาเพื่อนมัน
Engaging the enemies.
เอ้าทำไมผมได้คิดใครเนี่ย
Surprise, motherfucker.
สนุกว่ามา
โหเต็มหน้าพูดเลยว่าเต็มหน้า
เฮ้ยทำไมผมได้
ทีมบอทไอ้เหี้ยโคตรโหด
คิดใครเนี่ย คิดแต่งผมไปไหนวะ เฮ้ยหงอคง
อยู่นี่เปล่าพี่
คิดแต่งผมเหรอ
เอาทิ้งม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 า ทิ้งมาทิ้งเต็งไปไหน เฮ้ยพี่ไม่ใช่ อ๋อเดี๋ยว
อันนี้แหละอันนี้แหละใช่แล้ว
ไม่ผมให้พี่เก็บตรงศพเนี่ยนะ
อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ
เอาศพนี้มาคิดทองเหรอ
เอ้าทำไมกระสุนมันลดลงเรื่อยๆวะ
อ๋อ
เหี้ยตั้งแต่109ตั้งแต่190แม่งเหลือ80
ยิงคนเปล่า
ไม่เมื่อกี้
รถมารถมา
เวียนหาพ่อของไรสัตว์ ล่วงไปดิ
ตายแล้วเกิดใหม่ไอ้หน้าหี
ไอ้ตีเมื่อกี้เหรอ
ยาขยาวยาเป็นเซลล์ขายยาแล้วตอนนี้
เอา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 
โอเค
แค่ส่งคิวเองอ่ะอ๋อเอ้ย ไปเก็บ airdrop ไปก่อนไป
พี่ก็พอไม่ห่วงหรอก
The airdrop is coming.
พี่น่าจะได้เยอะอยู่
Enemies near.
ตรงต้นไม้นี่นะ เอเนอริน
ใครเอา perk แม็กไปวะ
นี่เนี่ยเอายาก่อนเอายาก่อน
ผมเห็น perk แม็กสองสามอันเลยตรงนั้นอะ
เหรอโอเคเดี๋ยวไปเอายา
perk แม็กอยู่นี่เพียบเลยตรงแถวนี้ตรงกล่องนี้กล่องนี้
กล่องไหนกล่องไหนเดี๋ยวไปเอา
Enemies near.
เฮ้ย เนี่ยเจอแล้วอันนั้น
ผมนี่ไม่ใช้เลยอะ perk แม็กนี่มัน
มีฮอนะพี่
ตรงนู้นนะตรงนู้นหรือจะเอาไว้ดอกตรงนี้ก่อน
ตรงใกล้ๆนี้ก่อนดิ
เออวะใกล้ๆกัน
เออพี่ชีฝากหยิบเฟนิกซ์จากไอ้ดอกให้หน่อย
ของแต่งเหรอ ระวังมันทับหัวอีกนะ
ใช่ใช่
พ่อหนุ่ม
ใครลงไปแล้วตายเลยอะ
หยิบเลยหยิบเลย
<laughs> โคตร
ระวังมันทับหัวอีกนะ
โคตรช้ำใจอะเมื่อกี้ โดน airdrop ทับหัวตาย
เฮ้ยเฮ้ย
ขยับขยับ เฮ้ย
แล้วคนระแวงอะ
คิดแต่ง
หยิบไปแล้วทิ้งเลยพี่
คิดแต่งคิดแต่ง
เฮ้ย
มีคนยิงมา
มี ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง บนเขาบนเขา
ได้ยังคิดแต่ง เฮ้ยเอามาดิเอามาดิ
สวย
ล่วง
มีกระสุนขาวปะ
ได้แล้วที่ผมได้แล้วที่แต่ง
มา
ส่วนขาผมมี500อ่ะ
มี400กว่า
ขอหน่อย
ให้เราไป
แบ่ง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  ไป
แบ่งบางส่วนแบ่งบางส่วนแล้วกันนะ
Thank you
ไอ้ดอกตรงนี้มีคนอยู่
Thank you ไปดิไปดิไปดิเอาดิเอาดิ
ไอ้ตีนั่นแต่ว่า99
ไปเลยวัยรุ่น
ดูแม่งดิ จะยิงให้
วัยรุ่นโตมัน
ไอ้ 99
จ้ะ ตอนนี้เปิด
99ยังไม่เห็นมันยิงอีกเลยนะ
ตายแล้วหมดแล้วหรือเปล่า
<laughs>
เฮ้ยโบเปล่า โบ
ไม่มี
ยัด
เฮ้ยคุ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 ย
ล่วง
ตายแล้วเกิดใหม่ไอ้หน้าหี
ไอ้เหี้ยแถบ
คุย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 
ตายไปเถอะไอ้สัตว์
คุยคุย
มีสไนมีสไน
เหี้ยแถบเต็มเลยสัตว์
ไปไหนวะไปไหนวะไปไหนวะ หมดแล้วเหรอ มีรถมา รถมา
Using adrenaline shot now.
ว่าอยู่ยิงทำไมมัน ไม่อันเนี้ย
ตรงบนเพจผมมาให้อยู่
ผม สองตัว รถ
กระสุนมันหมดเร็วไปหน่อยนะ ไปขึ้นฮอดีกว่าขึ้นฮอดีกว่าขึ้นฮอดีกว่า ขึ้นฮอไล่ดีกว่า
ฮอไม่มาฮอไม่มา มันโดดมันโดดมันโดด
ฮอรีเจนว่ะฮอรีเจนโดดถม มันโดดถมมันโดดถม ร่วงหนึ่งร่วงหนึ่ง
ตายไปเถอะไอ้หน้าหี
ร่วมสองร่วมสอง
เหรอ
ร่วมสาม หมด
หมดหมด
มีคนซุ่มยิงเราเหมือนหรือเปล่าวะเนี่ย
ยังอยู่
เฮ้ยอินเดเวทมาว่ะอินเดเวทมาว่ะ เอาฮอนไปปะ
คงอยู่ไหนวะเนี่ย
ได้เหรอฮอมันยังไม่พังเหรอ โหอนาถจัดโดนหมากัด
ไปช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนฮอเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ยิงร่วงไปสองแล้วแล้วก็
78
อันนั้นน่าจะเป็นอีกตี้หนึ่งก็ต่อไม่รู้
ไป
ครับอยู่นะ แต่อีกตี้นึงหมดไปแล้วนะ
บูกลางวงเลยเหรอ
เขาซอกอ่ะซอกคนเขาอ่ะ
เห็นแต่แสงอะ
ผมเจอแล้ว
ประมาณหนึ่งตัว หนึ่งตัวแล้วก็ตรงข้างล่างอีกตัว มันใช้โล่ไปแล้วหนึ่งตัว
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไม่ใหญ่
ตาย
ชุบได้ชุบได้
ตายแล้วเกิดใหม่ไอ้หน้าหี
พี่มีตัวมีตัวมีตัวเสือก ตัวเสือกอยู่นะ
เขาน่าจะมีเปล่าไม่รู้นะ มันต้องมีพวกมันอยู่แล้วแหละ
มีเหลือตัวหนึ่งอ่ะมันหนีไปได้ ไม่มียาเลยวะ
มา เอายาปะ
เอา
ยาผมบานเลยเนี่ย
ครับ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เป็น99 ไม่เห็นมีขึ้นชื่อเลยตายไปแล้วปะ
ข้างหน้าข้างหน้า เว็บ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  ข้างหน้าเว็บเว็บ
เอ๊ะตั้งไอ้บนตั้งไอ้บน
บอยไปแล้ว
ไอ้บนตัวหนึ่ง
เอ้ยคนหรือเปล่าเนี่ยทำไมมัน แม่นจังเลยวะ เฮ้ยมีตัวเสือกตัว
เฮ้ยคน
สไนสไนสไน
เขา
ผมเห็นแล้ว
ออมอ่ะ ถ้าอยู่กับพี่โดอ่ะ
สองตัว
ตัวซอมบี้อะ โอ้โหผมโดนลุมว่ะ ผมสองตัว ตัวนี้มันเคยบวกไปแล้วนี่หว่าครั้งนึง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
นี่ไงข้างหน้าเนี่ย
ข้างหน้า รอมัน
แฟดแฟด
ไอสัตว์เอ้ย
หายตัววะ
ไปคุยกับลากมะม่วงไอ้หน้าหีไป
ตายตาย
สวย อย่าลืมกดแท็บให้ผมนะพี่
นี่ไอ้ 99 ไอ้สัตว์เจอแม่ควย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 
99ไอ้เหี้ย
โหโคตร toxic อะ
ไม่ออด้วยด่าแม่งเลย
โคตร toxic อะ
แต่ไม่เห็นตีมาแต่มันเหมือนมันน็อกด้วยมันน็อกอ่ะเออหรือเปล่าเมื่อกี้นี้
นี่วะบน
ข้างบนข้างบนข้างบนสโนว์บอร์ดมาแล้ว
มันจะเก็บใครเปล่า
น่าจะเก็บนะ
น่าจะตี้เมื่อกี้
เนี่ยมันปลาควันปลาควันก็สวยดีปลาควันแบบนี้
ควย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 
สวย ตั้ง airborne แล้วนะตั้ง airborne แล้วนะ
เอ้ยมีตัว
ไอ้เอาคงมียายัง
บินแอร์บน
มีนะพี่
โอเค
ยิงไอ้99มาอิ่มแล้วเนี่ย
อิ่มเลย
อยู่บนฟ้าอะพี่
อยู่บนฟ้าอยู่บนฟ้า
มีตัวอยู่บนเครื่องกับผมสามตัว
เนี่ยมันลงแล้วมันลงแล้ว ลงแล้วข้างหน้าข้างหน้า
มีเจ้ามีคนลง สามคนอะ
ตามเลยไล่แม่งเลย
ครับผม
ควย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 สัตว์ควย
ไล่แม่งเลย เดี๋ยวเต้นเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อน
เอ้า
เต้น
ไม่ทันละไม่ทันละ
ไม่ทันไม่ทันละ
นี่มันเกิดใหม่โคตรเยอะเกิดใหม่สี่ตัว
เกิดใหม่สามตัว
เฮ้ย
เฮ้ยเอบนใครเนี่ย
ไอบอลใครอ่ะเฮ้ย เอาไม่ใช่ของเรา
ไอบอลมันไอบอลมัน
เฮ้ยชาร์จเราหรือเปล่า
ร่วง
ลงแล้วข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าในบ้าน
ไม่ร่วงหนึ่งตัว
ควยควยควย
ในบ้านในบ้าน
เอ้ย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 มันมาเก็บไอ้นั่นมันมาเก็บอะไรวะของไอ้99อ่ะ ควยควยควย ควยควยควย ควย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 
มันจะบอกเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห โคตรสุดเลย
สองตัวอยู่ไหนวะ
เฮ้ยควยควยควยฝั่งนู้นอ่ะควยควย สวะไอ้สาระสาระที่อะไรควยควย
สาระ
ไอ้บนอยู่ไหนวะ
โคตรบ้าเลย
เจอเป็นไงแล้วเจอตีมบอดเข้าไป
เออตีบอดแม่งโคตรเอาละ
ไหนฟ้า
อยู่ไหนวะ มันได้เกิดแน่เลย
น่าจะในน้ำ airdrop
จริงได้เกิดตัวหนึ่งเกิดใหม่ตัวหนึ่ง
ไม่หายตัววะ
หายตัวไอหายตัวไอหายตัว
มาดิมาในควันเนี่ยมาเลยมาในควันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยคุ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 ย
เฮ้ยโดดใหม่โดดใหม่เจอแล้ว
หมัดหมัดหมัดดิคุยคุยคุย คุยฟันเป้าฟันเป้าเฮ้ยเฮ้ยเดินต่อยสองสี่ที หมัด หูหูคุยคุย
เอาหมัดไล่ต่อยเลยพี่
เฮ้ยคุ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 ย คุยคุย
<laughs>
คุยคุยคุย
อ้าว
หมัดอยู่ไหนวะ
โหโคตรบัวขาวอะ
อยู่ไหนวะเนี่ย
บัวขาว
ไอเหลือไอหายตัวเหลือหายตัว
ล่าเลย
เดี๋ยวเอาหมัดไล่ต่อยแม่งเลย
ตัวเหรอ
เออเออเอามาเอามา
เฮ้ยคุยมาดิคนไทยเปล่าวะโหล สลับขาเป๋ฮัลโหล
<laughs> เกี่ยวอะไรวะ
เหี้ยตลอดครับไป
เจอคาตานะเจอคาตานะแน่มึง
มัน ไหนไม่เจออะ
มวยมาแล้วนักมวยพร้อมแล้ว
ผมไม่มีนวมเอาคาตานะไปก่อนแล้วกันนะ
มีสาย
ผมดูในน้ำให้
ดูหลังคาสักตัวหนึ่งมันคงขึ้นไม่ได้หรอกมั้ง เดี๋ยวมันก็คงมาแล้วเนี่ย วงบีบมาแล้วเนี่ย
ซ่อนเก่ง
ตรงนี้น่าจะไม่มีแล้วล่ะวงบีบมาแล้ว อยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนวะโคตรเนียนเลยนะเว้ยวงแค่เนี้ย
ในบ้าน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 
หลังไหนหลังไหน
เอาดิเอาดิไล่ต่อยแม่งเลย
หลัง
โอ้ยเชี่ยต่อยกันเอง
นี่ไงมัน
เฮ้ยคุยเหรอคุยคุย
ในบ้านในบ้านในบ้านเมื่อกี้
เดี๋ยวดิ
คุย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 
อ้า ไอ้เหี้ย
ปืนลั่นไม่ทันปืนลั่นไม่ทันหมัดเร็วกว่า
เย้
เป็นไงกันบ้างนะครับกับการแต่งตัวเป็นบอทนะครับแล้วก็ไปลุยใน
แต่
BR นะครับผมก็ค่อนข้างเกรียนนะ สำหรับพี่น้องป้องปายคนไหนที่ถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe นะครับ ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราแก๊งสี่หำลำซิ่งนะครับผมกับทีมบอทก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ